จากนี้ไป ขอให้รู้ว่าชายระวีเป็นลูกของข้า ข้าเป็นแม่ของชายระวี ไม่ใช่อีสา
หม่อม หม่อมคะ หม่อม
สา อย่าไปถือสาท่านเลย หม่อมท่านคงเสียใจน่ะ
แล้วฉันไม่เสียใจหรอป้า ที่ตายไปแล้วก็ผัวฉันเหมือนกันนะ
เอาเถอะนะ ถึงยังไงหม่อมท่านก็ไปแล้ว
ฉันก็อยากจะไปพ้นๆจากที่นี่เหมือนกันแหละ อยู่นี่ฉันก็มองหน้าใครไม่ได้มันก็หาว่าฉันเป็นคนทำให้ท่านชายมีอันเป็นไป
เองก็อย่าไปเอามาคิด คนมีปากมันก็พูดกันไป
ก็เหมือนพูดให้ฉันได้ยินนี่ป้า ฉันเป็นลูกกำพร้านะ ฉันมีแต่ท่านชายเป็นที่พึ่ง ท่านรักฉันแม่ตาฉัน ฉันอยู่ดีมีสุขก็เพราะท่าน ฉันจะไปทำร้ายท่านทำไมนะป้า ตอนเนี้ย ฉันไม่เหลือใครแล้วอะ หม่อมอื่นๆท่านยังมีที่ไป แล้วฉันน่ะ แล้วฉันล่ะป้า
ตอนนี้เราไม่ได้ร่ำรวยอะไรเหมือนก่อน บ่าวไพร่คนอื่นๆข้าก็ให้ออกไปหมดแล้ว ก็คงเหลือแต่พวกเองที่ทิ้งกันไม่ลงเพราะว่าเป็นคนเก่าคนแก่ พวกเองก็อยู่กันที่เรือนบ่าวเหมือนเดิมนะ เคยอยู่ยังไงก็อยู่กันไป มีอะไรก็ช่วยๆกันทำ
แล้ว แล้วสาล่ะคะ
เองก็ช่วยเลี้ยงคุณชายกับดูแลลูกๆของข้า ก็ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนคนอื่น ถึงยังไง ข้าก็ถือซะว่าเองเคยเป็น
งั้น ให้สาย้ายขึ้นมาอยู่กับคุณชายได้ใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ใช่ เองเคยอยู่ยังไงก็อยู่กันไป หาห้องหับเอาที่เรือนบ่าวนั่น ข้าอนุญาตให้แค่ขึ้นมาเล่นกับคุณชายช่วยดูแลคุณชายเท่านั้น
แต่ว่าสาเป็น
เองเป็นได้แค่พี่เลี้ยงของคุณชาย จำไว้นะ ข้าขอสั่งไว้ตรงนี้ เองหรือว่าใครก็ตาม จากนี้ไป ขอให้รู้ว่าชายระวีเป็นลูกของข้า ข้าเป็นแม่ของชายระวี ไม่ใช่อีสา
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป